แล้วเขาว่าไง
หนูก็ไม่รู้ตอนนั้นหนูมีความลูกบ้าอะไรหนูแบบว่าไปมานึกย้อนตอนนี้แบบอุ้ยหนูอาจจะไม่กล้าทำนะ
อืม
แล้วหนูก็ไปบริษัทนั้นคนเดียว
ตอนนี้ความบริสุทธิ์ใจเราเด็กไงเราทำอะไรก็ดูน่ารัก
ใช่ค่ะเราแบบมันแบบว่าระห่ำอ่ะพี่
<laughs> เออ
แต่ก็ไปถึงพี่จิกก็บอกว่ารับมางงๆโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ลองฟังอีกอาทิตย์หนึ่งพี่จิกโทรมาแบบว่าเฮ้ยพี่เอาพี่ชอบพี่ชอบแล้ว
อืม
ก็แบบว่าให้ใครร้องคะถามด้วยนะ
โอ้โหเคมีเคมีเข้ากันเลยเนาะ
อาทิตย์เดียวค่ะอาทิตย์เดียวแล้วแบบจำได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตวงอะไรสักอย่างเลยเจี๊ยบกำลังไปดูคอนเสิร์ตอะโตโต้พี่
อ๋อ
เจี๊ยบจำได้แม่นเลยเป็นวันที่โตโต้เล่น
โอ้โห มาจากเมืองนอกเลยตอนนั้นอืม
ใช่เล่นเอ็มเล่นที่มาบุญครอง
อืมอืม
เราก็แบบว่าเจี๊ยบกำลังรอเข้าคอนเสิร์ตโตโต้อยู่โทรศัพท์มาแล้วแบบว่าเจี๊ยบกรี๊ดแบบกรี๊ดคนนึกว่าโตโต้เดินมาน่ะเจี๊ยบกรี๊ดแบบเหมือนเจี๊ยบกรี๊ดเจอศิลปินอ่ะกรี๊ดใส่หูพี่จิกพี่จิกคงหูอื้อไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยพอเจี๊ยบถามว่าใครร้องคะเขาบอกว่าวงทีโบนวงทีโบนรู้จักไหมอะไรเงี้ยซึ่งเจี๊ยบรู้จักเพราะว่าตะเวนดูดนตรีกลางคืนมาอยู่พักใหญ่
อืม เออตอนนั้นทีโบก็ออกสกายแบบสกาเรเก้สกาหน่อยๆเออ
เป็นเรกเก้เลยค่ะเล่นที่เกสรสมัยนู้นเด็กๆไม่รู้ว่าเกสรมันเป็นพลาซ่าที่มันเป็นย่านที่มี
ค่ะ อืมอืม
ร้านอาหารที่เล่นดนตรีนะพี่เนาะ
อืม อืมอืมสรุปเราก็แบบว่าตอนนั้นรู้สึกยังไง
นึกว่าเป็นพี่แก๊ปนึกว่าเป็นพี่แก๊ปร้อง
ตอนนั้นใครร้องเปิ้ลเอ๊ะ
เป็นพี่เปิ้ล
เปิ้ลทีโบนร้องอืมอืม
ก็ดีใจมากค่ะได้ยินเพลงครั้งแรกในวิทยุนี่มันแบบโหยมันไหลไปทั้งตัวเลยพี่เปิ้ลขึ้นแท็กซี่กำลังจะกลับบ้านแล้วก็แท็กซี่ก็เปิดวิทยุแล้วก็เพลงเธอเห็นท้องฟ้าตั้งแต่
อืม
intro ขึ้นมาเป็นครั้งแรกที่ได้ยินเพลงตัวเอง
เขาก็ยังใช้เปียโนเหมือนเดิมนะ
ไม่ค่ะเป็นเขาทำใหม่หมดเลยค่ะเขาทำดนตรีใหม่หมดเลยก็แล้วครั้งแรกที่ได้ยินมันเหมือนแบบ
ใช่ไหม อ๋อ
หูมันเป็นความสุขแบบที่บอกไม่ได้เลยอะค่ะ
แล้วตอนนั้นขายได้เท่าไหร่ฮะ
เยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าหนูไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ขายขาดตอนนั้นเพราะว่าเราไม่ได้เป็นพนักงานประจำ
อืม ขายขาดไปเลยหนึ่งเพลงอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็เอาเงินมาเลี้ยงเหล้าเพื่อนแบบว่านี่ไงได้แล้วอะไรอย่างนี้
ยังเลี้ยงเหล้าเพื่อนอยู่
<laughs> เลี้ยงชอบเลี้ยงเหล้าเพื่อน
และตอนนั้นมีความรู้สึกอยาก ทำอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ไหม
ไม่ค่ะ
เหรอจริงเหรอ
ก็เลี้ยงเหล้าเพื่อนเสร็จก็ตังหมดก็กลับบ้านนอนสบายใจสัก2 เดือนค่ะพี่นกฉัตรชัยเรียปนี่โทรมา
ตอนนั้นคุณชัดชัยดุริยะปนี่ก็ยังอยู่มูเซอร์ป่ะคะ
ยังอยู่มูเซอร์ค่ะแต่กำลังจะ
เออเออ
move กลับมาที่คีตา
อืม
แล้วก็โทรศัพท์มาให้เจ๊ไปเขียนเพลงที่คีตา แล้วเจ๊ก็บอกว่าไม่เขียนไม่ได้พี่อะไรเงี้ยปฏิเสธไป3
อืม
ครั้งแบบเจ๊เกรงใจเจ๊บอกว่าเจ๊เขียนไม่เป็นอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองที่เจ๊ไม่ได้บอกคือเจ๊ไม่ชอบเพลงไทยตอนนั้นน่ะ
อืม
เจ๊ไม่ชอบที่จะต้องแต่งคือศิลปินไทยตอนนั้นที่แบบมีอยู่เจ๊รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืม
ก็เราไม่ใช่พวกที่จะเขียนให้ได้หรอกอะไรเงี้ยพี่นกเขาใช้คำว่าเดี๋ยวพี่สอน
อืม อืม
ก็คือคำนี้แหละก็เลยตัดสินใจเข้าไป
ไม่ถามเหรอว่าทำไมเขาถึงมาเลือกเรา
ถามค่ะแล้วพี่นกเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าเขียนได้นี่พี่จิบอกให้เบอร์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขาดูจากเพลงเพลงนี้เพลงเธอเห็นท้องฟ้านั่นไหมใช่ไหม
แล้ว เจี๊ยบก็บอกเขาว่าเจี๊ยบมั่วไปพี่ก็บอกไปเลยว่าเจี๊ยบมั่วจะไม่ได้มีหลักการไม่ได้มีอะไรเลยแล้วพี่นกเขาบอกเขาจะสอน
อ๋อ
คือในปกอัลบั้มของเจี๊ยบวรรธนาค่ะทุกอัลบั้มจะขอบคุณ2คนแรกคือ ประภาสชนสรานนท์และฉัตรชัยดุริยปณี
เป็นสองคนที่ทำให้เราได้เข้ามาอยู่วงการเพลงเต็มตัว
พี่จิกเหมือนคนแบบเหมือนคนเปิดทางให้อะค่ะเหมือนแบบว่าคือวันที่ไปเจอพี่จิกอะค่ะพี่จิกแบบว่าพี่ขอโทษนะพี่ขอโทษจริงๆนะตอนแต่งเพลงนี้สูบกัญชาหรือเปล่า
อืม
<laughs> อะไรอย่างนี้เลยนะพี่
เหรอทำไมอ่ะ
คือเขาแบบว่าเขาไม่เคยเจอเพลงแบบนี้เขาบอกว่ามันเป็นเพลงที่แบบ
อืม
เออ มันล่องลอยมันเพ้อเจ้อมันไม่ได้อยู่ในตรรกะ
ตรงไหนอะตรงไหนเธอเห็นช่องไหนลองสิเธอเห็นท้องฟ้า
คือคำว่าเห็นเงาของเมฆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการชี้นำให้เห็นอะไรซึ่งในยุคนั้นมันไม่มีอ่ะพี่ซึ่งเจี๊ยบแบบไม่ได้รู้สึกประหลาดคือเจี๊ยบรู้สึกยังไงเจี๊ยบก็เขียนไป
อืม แล้วแต่งจากความรู้สึกใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วมันผิดหลักการทุกอย่างของการเขียนเพลงบนโลกใบนี้เลย
เหรอมันผิดหลักการยังไงอะ
ก็อย่างขึ้นมามันก็จะเธอเห็นท้องฟ้าคอรัสตรงฮุกก็จะเธอเห็นท้องฟ้าอีกแล้วมันก็จะไม่มีอะไรเลยเพอเจอไปมาพี่จิกบอกว่าเป็นเพลงหลอกบอกรัก เหมือนหลอกให้เธอดูนั่นสิเธอดูนี่สิเธอดูนี่สิฉันรักเธอว่ะอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าคือเขาแบบว่าอารมณ์มันอะไรเงี้ยแล้วตอนเอาให้ชีโบนฟังเขาก็ชอบกันเขาก็เหมือนแบบว่าเหมือนเขาถามแซวๆว่าเมาเปล่าตอนเขียนเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม แต่ปกติดีทุกอย่างเลย
ปกติดีตอนเช้าทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยหนู in love เฉยๆ
อืม